ซ้อย40ตัวเนาะ oh. เอาก็เทวาอ,อันนี้ก็เป็นพ่นงานของเฮาในมือนี้เนาะเอาก็ถ้าายสบายดีเนาะ f c ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้เนาะแล้วก็สบายดีทาง f ีสไทยแล้วก็ซาลาวเลยเด้เออ้มื่อนี้จะพาอ่า ทุกคนไปห้ากินคือเก้าเนาะ,ะข้าป่าห้ากินตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์เป็นที่อันเรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้ก็ถือว่าเริ่มออกเดินทางแต่สี่โมงสี่โมงกลางคืนเดินนี่บรรยากาศถือว่ายังมืดยังค่ำอยู่เนาะจากสี้แหละพอเรา,าจะต้องได้เล่งให้มันทันว่านกมันจะเข้าต้นเสาแล้วนกใหญ่เนาะพอกันเข้าไปหาหอดต้นมัน บ่เสานี่เขาจะบ่ทันนกตัวใหญ่มนันเนาะนรตัวใหญ่มันจะเข้าเอาเป็นจังได๋กะฝากให้กำนัแจแล้วก็รุ่นๆเป็นปนํากันเ,นเด้อเอาไปเลย ที่เอาตอนนี้จะเอากมามหอดประทางเขาแล้วเนาะนเอลงด็ตงดเนาเจ้าลงเ ที่ฮอกเก้วนล่ะนะเอาก็เช่ว่าหลังจากเฮาขี่รถมาหอดส่วงระยะนึงเฮาก็ได้เอารถไว้เนาะก็ได้เดินทางย่างต่อตอนนี้น่ะอ่าตอนนี้ลุยๆกันโอ้ปานนั้นมาออกแต่4โมงพี่น้องคือว่าใกล้เนาะทางไก่พอสมควรก็เลยว่ามดปลากะ ແຈ້ງພັບໂດຍພີ່ນ້ອງເອີຍເອົາເປັນຈັ່ງໃດຈະມານຫຼືບໍ່ມານເຮົາກໍມາລົຸ້ນໍາັນເດີຈไปນໍກັນດີພີນອງດີ Nhanh nhanh nhanh, ngang ngam vô lọ nào là để đền xịt ít thì sông เอาเถอตอนนี้เขาก็มาฮอดตุนต้อให้เที่ยวจะยิงมะไ่เน,นาะทำซ่มทำตาเนาะมานีตามงานตามมานีโอ้โหจะพาไม้นี่โอ้งานเบามาเนี่นี่่น้อ ตัวนี้เดี๋ยวตัวนี้เราจะทําการซุ่มยิงในมือนีอ่ะฮะจังไรก็ลุ้นๆตันี้กันเดี๋ยวให้นกกำลังเข้านี่กำลังเข้าพี่น้องเลยฮัลโหลเอาก็เส้นเคยเนา้องมณีก็จะมารีวิวตอนนี้เรามาฮอดอ่าต้นข้องต้นบักไฮเนาะเกี่ยมที่จะทำการซุ่มยิงแล้วเนาะ เมื่อนี้กจะมานำใส่ปืน P C P จากใครที่พระเนอะ,อะแห่งตัดลมเนาะจะอยู่ที่พันหกร้อยห้าสิบเนาะความบรรจุของลมใน,ดยยดน,ดนได้โย่สามพันเด้อเนี่ยสามพันเนาะจะไหนกะไปตังกรกันเลยเนาะไปเลย ก่อนที่เราจะทําการซุ่มยิงเราจะมาตั้งกองเนาะว่ามันจะยังแม่นยําแล้วก็ะทืบจุดเดิมบ่เนาะอ่าทุกเทื่อที่เขาจะยิงต้นใดเนาะที่ว่าเขาต้องได้ตั้งกองถ้าเขาบ่ตั้งกองก็แสดงว่ามันจะมีความผิดพลาดหลายเนาะเอาจังซั่นเฮามาตั้งกองกันเลยจะเลือกเอาซี่ข้าตัวนั้นเนาะ ไปสายบ่เอาตัวที่ข้าตะนเนาะโอเคแล้วเนาะไปคั่วหน่อยนึงอ่าโอเคตอนนี้เามาเริ่มทกันซุ้มยิงกันเลย Ở đâu? Ở đâu? hello เออนกขนนกเด้อ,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 อไปที่ไหนแล้ววะโอ้เห็นเอ,อึกเธอสันจะยิงเอึกเธอเลยโอ้โหไม่โดน นั่นย้อนแล้วย้อนแล้วย้อนแล้วลงมาลงมาวาบโอเคน,เน,เอนั่นลงมาลงมาวาบนั่นเรียบร้อย

えーと。これ อันนี้เป็นนกที่เฮายังบ่ทันได้ลกเด้ออันนี้นะนีอนกพวกเหลืองนกพวเหลืองพี่น้องอ่าตัวนี้เฮาก็จะมากินข้าวแล้วเนาะโอ้ตั้งแต่เช้าบ่ได้กินข้าว นี่เป็นบางนำ้ำนี่นะอาหารปลาโอ้มักปีนี่โอ้ิีงนกไก่จะสุกแล้วอ่ะอัน,นิเมะลยอืมนกหัวเรืองโอ้สุกแล้วสุกแล้วสุกตัง้งน่าเอาเด้อกินข้าวดกันเด้อพี่น้องเด้อนีนแ่แหละอาหารบานเฮานะ่ะโอ้นกโบกไปไวอยู่กลัอง,องนาะ เอาให <multi. S 2> ừ, ừ, ้หน pues ุนบ้านันตัวไปไว้ก่อนนี่นกปีอาโธกินเข่าเด้อพี่น้องเด้อกินเข่านำกันเด้อพี่น้องโอ้นกกำลังเข้าเลยอ้ขันพ่าบูบดินะมันนกก็คือจะเข้าไล่หน่อย เอาหลังจากยิงตน้นเสามานี่เขาก็ได้อยู่ประมาณร้อยป้ายกระตุต้นละเด้อพี่น้องเด้ออ่าไว้ลังคิปตอนจบสี่ให้ได้เบิ่งน้ำกัดเนาะว่าผลงานของเขาอตอนนี้มากินข้าวน้ำกัดกันเลยเนาะ,ะพามากพี่เลยเล่าอทยู่หุ่นซองป้องอยืนยนันเลือป้องนึงสิอ่ากินข้าวแก้ม นกพี่น,อน้องนี่ถ้าได้ขึ้นขอมกันเด้อเอาเราเข้ามาพบได้หมดนี่อืมขอมนี้เดี๋แบบแลออ้อืมอืม เอาจะทง่งอืม,อมกินกุิเส็ฉันเห็นเจ้าย่ข้างล่างเจเง้าเนยเราข้าวแล้วนี่พี่นอ้องน้ำดือด้ำข้าวเดือหัอวปีนี่ ใช่วันนี้ก็คนจะเกเข้าวากินเราแมงม,มีต้อมมาสักหัาปีเอออ่ะอืมอืมขักสุดพี่น้องนี่โควิดมากินข้าวป้าพี่น้องเลย อ่าวเถออ่ะ,อะเราขาวเด้อเราขาวเด้อเอาพลบปอกพลบปอกพี่นอะหมดพลบปกอกเป็นหญ่างเต็มเลยสิใช่ทุ่งเกลือเป็นหน่วยขงังเอามาให้ดูกับหมกเพชรอ่า เลาเมากี่นะมากินถนครับเย ตอนนั้นเกี่ยวคือซิมนต์เลยยิง่งคือว่าบอยักแม่นเลยยิง่ยงพึดประชายพึ่งไปข้ออยู่ประนันลูกกับดีดักก็ปืนโม,มนี้ยำพับแม่นเอานี่หรืกิโลกันยังความผิดพลาดไม่แต่งประเซ็นต์เดียวนะ อื้อแสบบับเลยมีเข้าลแล้วกันนิงนกต่อพี่น้อง ตอนนี้ก็มาเก็บแตมน้ำกันเนาะนี่สวยงามงาม่งมดีเนาะงามกันแลน้วเนาะเอาก็เถืวว่าอันนี้ก็เป็นพุ่งงานของเาในมือนี้เนาะกรอวถาอว่า,อาซองไอ้น้องเพิ่นรวมตัว พีซีพีจากไขยอาทิตย์แล้วก็พีซพจากขายจิปะทะเนาะถือว่าพ้นงานวันนี้ก็ได้อยู่3 4 8ปตัวเนาะโอโ้ถือว่าลกบอนพี่น้องก็เลยว่า,าจงไว้ไปลกอยู่บ้านต่ออืถือว่าตัวที่ลกเขาก็เอาได้ไปไว้อยู่เป่าแล้วเนาะพอมันจะมีเลือดมีอาจะเป็นการแสดงแนวบททึกตองของกฎหมายของ youtube เขาก็เลยบ่ เอาลงให้ทุกทานในเบิ้งเนาะกะเบิ้งเขาเข้ากันเนาะอันนี้เนาะพี่น้องอู้มันมานเลยมื่อนี่นะอู้สัมร้อยสี่สิบแปดตัวเต็มเลยพี่น้องนี่อันนี้คือตัวคนที่เขาลกเนาะอู้มันมานเลยนพี่น้องกนเนาะอู้มันมานมันมันมานนี่เห็นบอกอันนี้กะเลือดเลือดทีว่าเขาบดได้ลกคนมันเราก็จะไปลกอยู่บ้านเนาะพอมันไล่เลือเกินบ้อนพี่น้องเลยอู้มันมานกันเลยพี่นี่ จังไดกาฟักทุกคนติดตามคนละหนึ่งไลน์หนึ่งแสเดเด้อเอาเฉพาะคลิปนี้กาจะขออำลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้เนาะือว่าการทำคลิปกถือว่าอิดละเมื่อยแต่ก่าอ,อดทนเนาะพอให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมนํำกันเนาะแล้วก็อย่าลืมเนาะทุกท่านที่ได้เข้ามาชมแล้วก่ ขอกำลังใจคนละ1นึ่ไลคคนละ1แชร์คนละ1นึ่งสันสไลด์เด้อที่สําคัญอย่าลืมเนาะปุ่มกระดิ่งเพื่อจะบริภัทคลิปใหม่ๆที่เราจะได้ทำในคลิปต่อไปอาอสำหคลิปนี้ก็จะขออำมรทุกท่านไปเพียงเท่านี้เนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อสบายดี